สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำมะม่วงกวนนะคะ ทำง่ายๆทำกินเองที่บ้านได้นะคะ เราก็จะมีมะม่วงสุกนะคะที่ สุกมากๆนะคะ นิ่มแล้ว แล้วก็ เราจะนำมาล้างทำความสะอาดปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ เอาเม็ดออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำมาปั่นนะคะ ปั่นด้วยเครื่องปั่น หากเพื่อนๆไม่มีนะคะ เราก็สามารถใช้การบีบออกบีบมะม่วงให้เละได้นะคะ วันนี้เราจะใช้วิธีการปั่นเพื่อให้ได้เนื้อมะม่วงที่เยอะนะคะ เราก็จะปั่นมะม่วงทั้งหมดนะคะ ให้ละเอียดนะคะ แล้วเราจะนำไปกวนที่กระทะกันค่ะ เมื่อเราได้มะม่วงที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตั้งกระทะ เทมะม่วงทั้งหมดลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะตั้งไฟเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ จะทำให้มะม่วงของเราไหม้ได้นะคะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนมะม่วงที่เหลวนะคะ เริ่มหนืดขึ้นนะคะ หรือว่า เขาเรียกว่า เหนียวขึ้นนะคะ เราก็เป็นอันใช้ได้นะคะ วันนี้เราจะกวนมะม่วงไม่นานนะคะ เพราะว่าถ้าเรากวนนานเกินไปนะคะ มะม่วงของเราจะเหนียวนะคะ แล้วก็จะ ตากค่อนข้างนานนะคะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อมะม่วงกวนของเรากวนได้ที่แล้ว เราก็จะนำไปตากค่ะ สำหรับวิธีการตากนะคะ เราก็จะเตรียมถุงพลาสติกนะคะ วันนี้เราจะตากด้วยถุงพลาสติกนะคะ โดยการนำถุงพลาสติกนะคะ มาวางบนถาดหรือบน พื้นที่เรียบๆนะคะ เพื่อสำหรับเทมะม่วงกวนของเราตากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทแล้วก็วิธีการเกลี่ยกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะเกลี่ยมะม่วงนะคะ ให้ทั่ว เทคนิคนะคะ จะบอกวิธีการเกลี่ยง่าย ๆนะคะ เราไม่ได้กวนมะม่วงนานจนเหนียวหรือว่าแห้งมากนะคะ ดังนั้นตอนที่เราเกลี่ยตาก เราจะไม่เกลี่ยบางจนเกินไป เพราะว่าถ้าแห้งแล้วนะคะ มันจะบางมาก ดังนั้นเราจะเกลี่ยพอแบบ พอดีพอดีนะคะ ในความหนาที่พอดีพอดีนะคะ ก็จะเกลี่ยให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้ใบตองนะคะ ตากก็ได้ ระยะเวลาการตากนะคะ ก็อาจจะ 1 วันถึง 2 วันนะคะ ขึ้นอยู่กับแดดของวันนั้นนะคะ เราก็จะเกลี่ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะนำไปตากนะคะ แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้มะม่วงนะคะ มะม่วงกวนสำหรับไว้กินได้แล้ว ชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อรับคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ